ตกใส่ อุ้ยได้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 
ได้ได้ได้แม่
อันนี้พวกเราก็ร่วม
อะไร
ได้
อันนี้ให้ใส่เฉยๆไม่ใช่
อันนี้พวกเราก็ร่วมเป็น
เป็นของ
ได้
สักขีพยานนะคะว่าคุณแม่ให้แล้ว
ว่าแม่ให้ให้แล้วครับ <laughs> แม่มีหลักฐานหมดเลย
โอ้
เอ็ม
กล้องเต็มเลย
โอ้พูดอะไรไม่ปรึกษา อ่ะคนให้น้อง มา อีกเส้นหนึ่ง นี่ไงหนูก็เปิดให้ยาย
อ๋อให้มันเข้าสองล็อกใช่ไหม
อ่ะโอเค
ใช่
โอ้เป็นเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับขอบคุณแม่มากเป็นของขวัญวันเกิด
ไม่ได้ไม่ได้ให้ใส่เฉยๆลูก
อ๋อ นึกว่าเซอร์ไพรส์วันเกิด
ตอนนี้ทองบาทละเท่าไหร่นะ
อืม
4-5 หมื่น
5,000 กว่า
เดี๋ยวคืนนี้หน้า พาไปเที่ยว
มึงอย่าอุ้มหน้านะทีนะ
มีทุนแล้ว
เอารถมากด